จากบ้าน
นี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บเขียวสามรสกันเอาเอาถุงไปเอาถุงไปเอาถุงไป เอาเอาสอบไปเก็บกันเก็บกันเก็บกัน เก็บกันเก็บกัน
เอาเอาไม่เอาไม่เอาตามแล้วกูจะจ่ายถึงเหรอ
<laughs> ใส่ถุงนี้ให้เต็มก่อนสิใส่ถุงนี้ให้เต็มก่อน โอ้ดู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 
ตรงไหนตรงไหน อุ้ย
เอ้ยนี่ อึ๊บ มันจุงอ่ะ เอ้ยอ่ะนี่อุ้ย นี่นี่นี่ เก็บกันได้วุ่นวายมาก
ไม่สูงนะ ต้องนั่งเก็บ
โบ มึงนั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งขี้
นั่งขี้
อย่าเสียงดังเรามาแอบเก็บมะม่วงเขาอยู่
เก็บมะม่วงสวนใครอ่ะ
สวนยี่จ๋า
โอ้แล้วไม่ได้มะม่วงอะไรเนี่ย
อะไรวะ เขียวสามรสค่ะ
โอ้มันดกขนาดถึงต้องนั่งเก็บเลยเหรอ
ใช่
และข้างหลังมึงใครอ่ะ
ไม่รู้ ใครไม่รู้
ข้างหลังมึงใครอ่ะ
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเจ้าของก็รู้
เอ้ยอย่า มาขโมยมะม่วงเขาเจ้าของเขาอยู่ข้างหลัง
ไม่อยู่เจ้าของเขาไม่อยู่เจ้าของเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
นี่ไงเจ้าของเขา โอ้โห
เก็บเพลินเลย
อืมเก็บเพลินเลย <laughs> ดกยันพื้น
ก็ใครทำให้มันรู้สมัคร
นั่นก็ใครทำให้มันรู้ซะบ้างแหม บ๊ายบายเด้ บ๊ายบายเด้
บ๊ายบาย